สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ระทึกไฟไหม้คอนโดหรูชั้น สิบห้า ในเมืองทองธานี สำลักควัน สอง ราย เจ้าหน้าที่คาดสาเหตุอันตรายจริงๆ วันที่ เก้า ตุลาคม หกหก เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ด ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ตึกวิกตอเรีย สอง ชั้น สิบห้า สี่สิบสอง เมืองทองธานี จึงพร้อมด้วยรถน้ำดับเพลิงจากเทศบาลนครปากเกร็ด และเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมกันอยู่รีบรุดตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นคอนโดสูง ยี่สิบสี่ ชั้น บริเวณชั้น สิบห้า พบกลุ่มควันลอยจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลากว่า สามสิบ นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สอง ราย สำลักควัน เจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชลประทาน เบื้องต้นพบความเสียหายกว่า สอง ห้อง มูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างตรวจสอบ จากการสอบถามนายเอ นามสมมุติ ผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่า ตนอยู่ห้อง สิบห้า ดี กำลังนั่งทำงานอยู่เห็นกลุ่มควันลอยตรงหน้าต่างออกมาจากห้องต้นเพลิง ตอนแรกตนไม่ได้สนใจคิดว่าเขารีโนเวทห้อง แต่สักพักกลับมีกลุ่มควันลอยออกมาจำนวนมาก จนมองไม่เห็นอะไร ตนจึงรีบวิ่งลงมาด้านล่าง สอบสวนทราบว่า ก่อนเกิดเหตุ ห้องที่เกิดเหตุถูกปิดล็อกทิ้งไว้ ไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ภายในห้อง แต่จู่ๆเกิดไฟไหม้ขึ้น เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุอาจเกิดจากทางเจ้าของห้องพักเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ เป็นเหตุให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร จนเกิดเปลวไฟลุกไหม้ ลามไปติดข้าวของเครื่องใช้จนเป็นสาเหตุให้เกิดไฟไหม้ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามเจ้าของห้องมาสอบสวน เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ